สองข้างทางพี่น้อง สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนล บ่แม่นฝนตกเด้นี่ ฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำท่วมถนน
20
งึดหลาย
21
ฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำท่วมถนน
21 ไสเดียว
สองข้างทาง ใส่ละ คนสงกรานต์ อ่อนซ้อนพุ้นน่ะ โอ้โห แจ้งจ่างป่าง ฉีดมาโลดสู
25 เอาเบิ่ง นั่น 25 นั่น
ดูน้ำนองถนน ฝนไม่ตก ให้ดูน้ำสงกรานต์ ไปเรื่อยๆ นะ พุ้นนะ บรรดาเล่น ลูกเล็กเด็กแดงมันฮ้อนกัน รถติดปานกรุงเทพฯ ที่แน่ๆ นะ กรุงเทพฯ โล่ง นี่คือตลาดยโสธรนะคะ สองข้างทาง น้ำนอง น้ำในคลองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริง พ้นจากตลาดแล้ว รถติดพี่น้อง
29 29 29
หนุ่มสาว รถติดเพิ่นพี่น้อง
29 มันก็ 40 แล้ว 29 30
ส่ำนี่ก็รถติด
20 บ่แม่น
น้ำนองเต็มถนน
30
น้ำนองเต็มถนน
32 ไปบ่ได้หลายคนว่ะ 32 32 แล้วก็ 33 แล้วก็
รถติด น้ำ ดูน้ำ เหมือนน้ำฝน แต่ฝนบ่ตกพุ้นนะ น้ำ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มาดูสองข้างทางในเมืองยโสธรนะ ยังเล่นน้ำกันเฉย
35 ไปแล้ว มันต้องยังทางนี้ตัว 36 36
ฝนน้ำนองเจิ่ง
36 37 37 37 37
บ่ไปง่ายแล้วติดอยู่นี่เนาะ
แล้วก็ 37 ยังบ่
บ่ไปง่ายๆ แล้ว สองข้างทาง ไป